ผมจะออกจากอยู่แถวช่อง3นี่เดี๋ยวนั่งบินไปเอามาสิมาสิมาสิ ยูโรเล่น IG ตัวใหม่หรือยัง IG ตัวใหม่คืออะไรครับ อยู่ สวัสดีทุกคนเลยนะครับสวัสดีครับผมของขวัญด้วยนะ เทรดไงอ๋อเล่นวันแรกครับ อยากกินโกโก้มาสิครับเดี๋ยวทำให้กิน สวัสดีครับคุณออมเล็ตครับ ผมจะอยู่ร้านสักพักเพราะว่าเขาเลื่อนให้ผม ไลฟ์ลาเน็ต1แก้วครับได้เลยครับ อยู่ร้านเหรอใช่ครับอยู่ร้านครับ เขย่าค่ะ อยู่ไม่มีถ่ายมีถ่าย5 โมงเย็นครับออกประมาณ4 โมงครับ เธออยู่ร้านเหรอครับพี่ชาย อยู่ร้านครับใช่ครับ คุณจริงๆสวัสดีครับดีค่ะคุมอยู่สวัสดีครับ ขายอะไร ขายกาแฟเปิดเป็นทางการหรือยังเปิดวันที่23ครับ มุกเบนพี่เบนถ่ายเสร็จแล้วรอเข้ากับผม5 โมงเย็นครับตอนนี้ถ่ายมุกดาอยู่นะครับ ร้านอยู่แถวไหนคะนั่ง BTS มาได้ครับลงทองหล่อหรือเอกมัยก็ได้ครับ มีชาเขียวยังไม่มีชาเขียวครับแต่ว่ามีชา อยู่นะครับ อยู่ถึงกี่โมงอยู่ถึง4 โมงครับ ขอหวยหน่อยค่ะอ่ะรอหวยออกก่อนแล้วค่อยไปถ่ายละครนะครับถ้าถูกหวยก็จะไปถ่าย ถ้าไม่ถูก ก็ จะขายของครับ ไว้ไปอุดหนุนนะคะ ถ้าลงเอกมัยเดินถึงเลยไหมเดินถึงครับตรงทองหล่อก็เดินถึงครับ ใช่ไหมฟ้า ใครนั่ง BTS ลงทองหล่อกับลงเอกมัยอันไหนใกล้กว่ากัน
ลงทองหล่อ
ทองหล่อใกล้กว่า
เดินทองหล่อแล้วก็เดินตรงมาประมาณ200 เมตร
อ๋อถ้าลงทองเอกมัยอ่ะ
ทำไมเดินย้อนน่าจะไกลกว่า
ลงทองหล่อครับ ลงทองหล่อประมาณ200 เมตรครับแต่ถ้าเอกมัยจะไกลหน่อย ขอหวยหน่อย ผมซื้อไปเยอะเหมือนกันนะผมซื้อ นกพลัส ผมซื้อนกพลัสไป ลอตเตอรี่นะครับ ซื้อไปเยอะอยู่ โอ้ ก็30 กว่าล้านอะทุกคน30 กว่าล้าน เดี๋ยวไปหาลูกค้าแถวสุขุมวิทจะไปอุดหนุนได้เลยครับกรุงเทพฝนตกไหมครับไม่ตกครับขอบคุณคุณมิกิจังนะฮะ ถ้าบอกหวยถูกเดี๋ยวให้20 นะทุกคน30 กว่าล้านเลยอะ ผมซื้อกี่ใบนะ6 ใบเหรอ มันเป็นหวยชุดอะ80 บาทแต่ว่ามีค่าเก็บลอตเตอรี่ อีก25 บาทนะ ลองดูครับลองดูครั้งแรกเหมือนกันที่ผมซื้อเพราะผมเห็นโฆษณานะครับ ถ้าไปทันจะแวะไปวันเสาร์คนเยอะไหมเงียบกริบเลย นั่งเมาส์กันนะพนักงานนั่งเมาส์กันถูกหวยเราเลี้ยงกาแฟด้วยนะได้ ส่งสุพรรณไหมกาแฟ50 ใบ30 ล้าน ใช่5 ใบถ้าถูกเลี้ยงด้วยนะได้เลย โลมีคิวถ่ายกับมุกไหมมีครับ 5 โมงเย็นนะครับ รวยเลยไหมวันนี้ใช่ ทุกคนขอให้มันเป็นอย่างนั้น ไหว้วอน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้ลูก ได้สมดั่งใจหมายด้วยเถิด คนจนมีสิทธิ์ไหมคะปริญญาไม่มีแต่มี คุณยูเซอร์ เอาเข้มไปด้วยนะนี่อยู่สวนเพลินอ๋อสวนเพลินเหรอ ผมไปสวนเพลินบ่อยนะ ถ้าถูกรวยแล้วอย่าลืมกันนะคุณฟ้าใสก็เช่นเดียวกันนะ กองเธอใกล้เหรอ ก็ไม่ใกล้ครับแต่ว่านัดตั้ง5 โมงครับ ยูบอก134ออก ลาวไปแล้วทานข้าวหรือยัง ถ่ายแล้วใส่วิกครับต้องใส่ครับเพราะว่ามันยังยาวไม่เท่าทรงเดิมนะ อายุเธอเราก็ซื้อเราลุ้นอายุพี่เบนก็ซื้อพี่เข้มอีกไม่ใครก็ คนหนึ่งใน KUB โอ้ยขอให้สมหวังนะครับ ขอบคุณคุณจูนนะจ๊ะ งวดที่แล้ว3ตัวตรงงวดนี้ให้หรือยังพี่อยู่3ตัวตรง มันถูกจริงเหรอที่ผมให้ไปทำไมไม่เห็นมีใคร บอกว่าหรือว่าไม่ได้ซื้อกัน3ตัวตรงถ้าผมซื้อนะหวานเจี๊ยบเลยนะ ผมปิดร้านเลี้ยงเลย3ตัวตรง เฮ้ยยังไม่ได้ซื้อแบบ underground เลยอะซื้อแต่แบบ ข้างบน จริง3ตัวตรง ถูกค่า478แต่ไม่ได้ซื้อนะเห็นไหม เลขใหม่ต้องมาเลขใหม่อ่ะคือด้วยความที่มันเป็นคลื่นใช่ไหมคลื่นมันจะลงท้ายด้วย5 7 5 5 0อย่างเงี้ย มันก็ ถูกหวยเดี๋ยวไปเลี้ยงกาแฟได้เลย เข้มถ่ายเมืองแก้วที่ไหนโอ้ถ่ายอยู่นครนะครับ นครนายกเมื่อไหร่อยู่นั้นได้จ้าง มาเดอะมอลล์ท่าพระบ้าง 25 ธันวาเจอกันโคราชโอเคครับ ยังไปเรียนร้องเพลงอยู่ไหมครูมาสอนที่บ้านครับ เมื่อไหร่ยูจะมีงานแถวลาดพร้าวเรียนเกษตรอ๋อถ้าอยู่ใกล้ๆนั้นไปเจอกันที่ช่องได้นะ ถ้าวันไหนผมเข้าช่อง งวดนี้คนจนมีสิทธิ์ยังไม่กินข้าวเลย เลขอะไรบอกบุญหน่อยเจ้าอยู่ไสนี่อยู่สุขุมวิท40ครับสวัสดีตอนบ่ายจ้าหนุ่มน้อยสวัสดีจ้า บอกหวยหน่อย โลไปกองไลฟ์ชวนมุกด้วยนะผมเกรงใจเขาผมไม่อยากไลฟ์กับใครเลยกลัวเขาแบบ จะพูดยังไงดีอะบางทีเขาก็ไม่ได้สะดวกที่จะมาไลฟ์กับเราไงทุกคนใช่ไหมสั่งกาแฟดำหน่อย โอนมาครับโอนมาเดี๋ยวทำให้ดูครับ ขอสามท่าน่ารักน่ารักหน่อย พี่ยูต้องพาสาวมาร้านกาแฟ จะชวนใครผมก็เกรงใจเขาใช้ครีมอะไรใช้ครีมฟิลเตอร์ TikTok ครับ รีวิวร้านเร็วครับ เนี่ย มีเบียร์แล้วนะทุกคน ใครจะกินเบียร์มานะ ต้องกลับกล้องเลยนะ สั่งมาส่งได้ไหมขี้เกียจออกเอาเบียร์เหรอครับคุณออลัม เอาเบียร์ไหมคุณออลัม กินเบียร์ไม่เป็น อยากกินเบียร์ครับ ครับ ฝนตกไหม ไม่ตกครับไม่ตก เคาะใจให้แล้ว 2,000 ดวงเลยเธอจะให้ฉันกินทุกอย่างไม่ได้ มืดไหม ถ่ายถึง4 ทุ่มขอบคุณคุณปัทมาครับไม่ง่วงแล้วเจอหน้าพี่ยูตื่นเลยโอ้ มีส่งเดลิเวอรี่เมื่อไหร่ หวังเปิดร้านครับหน้ามันต้นเดือนหน้าน่าจะทำนะครับ ขอบคุณคุณปัทมาขอบคุณคุณชลิดานะครับ พ่อบอกห้ามทานแอลกอฮอล์ แต่อาบได้ พรุ่งนี้ไม่ถ่ายไหมพรุ่งนี้ไม่ถ่ายครับเวลาเข้าฉากกับมุกดาไลฟ์สดให้ดูมุกดาหน่อยครับคิดถึงมาก จะพยายามนะครับ กีเต้าอยู่ รอ310แก้ว ทีแรกนึกว่ามาเล่นเกม ส่งชาไปให้พิงพลอยหน่อยค่ะพิงพลอยถ่ายไกลมาก พิงพลอยถ่ายนคร เขาเรียกว่าอะไรนครนายกเหรอ ร้านนี้เข้มเคยไปหรือยังคะเข้มยังไม่เคยมาครับยังไม่มีใครเคยมาเลยฮะเพราะว่า เข้มติดพรีเซนเตอร์กาแฟนะครับ ฝนอุดรมาเรื่อยๆทั้งวันทั้งคืนอ๋อ ดีค่ะวันนี้เที่ยวไหน ชวนพิงพลอยเดี๋ยวรอร้านเปิดกันครับ เมื่อวานเข้มไปเจอมุกเหรอ ไม่ทราบเหมือนกันครับไม่ทราบครับ สวัสดีค่ะอยู่สวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้อย่าลืมเชียร์น้องแป๊ดเอาวันนี้เตะเอ้ยไม่ใช่วันนี้ตีแล้วเหรอ เดี๋ยวไปทานโกโก้มาได้เลยครับขอบคุณคุณการนิพาทุ่มครึ่งโอทาย วันนี้มีฟุตบอลด้วย เดี๋ยวผมต้อง ถ่ายละครแต่ผมจะเชียร์วอลเล่อยู่นะวันนี้เจออะไรครับ ละครบูเริ่มถ่ายยังถ่ายวันที่20ครับ ทานข้าวยังไม่ทานครับรอปิดกล้องสวัสดีครับ โอ้โหเจอเยอรมัน ยูโรไปเที่ยวกองพิงพลอยบ้างสิที่สามาร้านบ้างยังไม่มีใครเคยมาเลยฮะ อยากเห็นเล่นบู๊กับพี่ทิมาก โอ้โห คุณทิไม่น่าจะเล่นบู๊นะครับ ขอบคุณคุณกันนิพานะจ๊ะ1 ตุลาร้องเพลงอะไร นักฟุตบอลขาเจ็บหายยังครับ ดีขึ้นแล้วครับ คือวันนั้นน่ะผมฟิตมากเลยทุกคนผมอยากเตะมาก แล้วผมก็เลยลงไปโดยไม่ได้วอร์มนะครับแล้วเกิดการ เขาเรียกว่า sprint นะครับ sprint โดยไม่ยืดนะครับ เขาเรียกว่าปืดเส้นมัน ตกใจครับเรียบร้อยเดี้ยงฮะไม่สามารถเตะได้วันนั้นเซ็งมากโอ๊ย เก๊กฮวยแก้วหนึ่งนี่ไงนี่ เห็นหัวเป็ดไหมหัวเป็ด ไปเล่นฟุตบอลบ่อยๆนะ ถ้าผมว่างผมไปตอนนี้ผมอยากเตะมาก คอแห้งแล้วมาครับ กลัวขาจะบาดเจ็บเยอะเป็นห่วง เราน่าจะไม่เหมาะกับเฮ้ยผม เก่งนะจริงๆแล้วอ่ะ วันนี้ไม่ว่างโอเคไว้วันหลังครับ นครนายกไกลกรุงเทพเยอะไหมไม่ไกลนะ ใช่ไหมชั่วโมงกว่าๆน้องพิงค์มีถ่ายละครเหรอ น้องยูคิดถึงเห็นน้องเงียบจังช่วงนี้มีครับวันนี้มีถ่าย ใครจะแย่งบอลเรากรีดใส่มันจะบ้าเหรอ อเมริกาโน่ฮันนี่ ร้านอยู่ที่ไหนร้านอยู่ที่ สุขุมวิท40ครับ วันนี้วันเสาร์นะครับ ที่ร้านผมอยู่มันอยู่ตึกออฟฟิศไงตึกออฟฟิศวันนี้ก็พนักงานเขาหยุดกัน วันนี้หวยออกอะไรเล่นบาสด้วยสิเธอเก่ง ไลฟ์นอกสถานที่ดูนิ่งๆนะคะ ครับมันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นเนาะกินข้าวแล้วเหรอยังไม่กินเลย วันอาทิตย์ร้านหยุดใช่ไหมใช่ครับพรุ่งนี้ร้านหยุดครับอ้าวถึงแล้วเหรอ เดี๋ยวพาเข้าไลฟ์เลย ไหนอะ เดี๋ยวทำอะไรเดี๋ยวทำให้กิน ขอยิ้มหวานๆหน่อย อยากเห็นพี่ยูเล่นวอลเลย์บอลใช่ผมอยากเล่นมากเลยผมชวนเข้มหมันสวีไปตีแล้วแต่มัน ไม่ตีไง ผมว่าผมก็เก่งอะ อยากเจอมุกด้วย FC คุณฮันนี่ค่ะข้าวกล่องโกโก้หวานน้อยที่หนึ่งค่ะคุณฟ้าใส ใช่จริงๆผมเก่งทุกอย่างกีฬา ยูเล่นวอลเลย์คือท่าสตรีเหล็กเลยนะสวัสดีครับสวัสดีคุณ ได้ไปกองคุณทิสาไหมคะ เพิ่งไปมาครับ กี่ทีละ2 อาทิตย์ที่แล้วมั้ง เก่งทุกอย่างไม่ถึงคิง ที่ร้านมีแก๊ปยังไม่มีครับฟอร์มดีเลยแหละ โอ้ยพูดไปมันก็เกินไปจริงๆมันก็ไม่ได้ถึงขั้นฟอร์มดีหรอกมันก็ จริงๆจริงๆมันคือธรรมดาแหละแต่มันอาจจะเก่งกว่าคนอื่นนะฮะ ตั๊กแตนถ้าไปจะแวะไปได้ครับ กำลังเอาเข้ามา เก่งที่สุด ยูโรไปส่งได้ไหมครับอยู่แถวไหนครับ ทำอะไรกิน
อะไรนะ
ทำอะไรกิน
อยากกินชา
ทำไม่กินเอาไหม
เฮ้ยกินได้ปะเนี่ย
เอาไหม เมนูใหม่เมนูใหม่
อะไรอ่ะ
ฮะ
อะไรอ่ะ
เมนูชื่อว่า Rose Clips นี่ไงเข้าเฟรมไหม มาจริงนะฮะเอาไหมทำไม่กิน
ชัวร์เปล่า
เออ
โกโก้ไหมคะวันนี้
ฮะทำอะไร เดี๋ยวผมทำนี้ให้
โกโก้ไหมคะวันนี้ โกโก้เนาะ คุณยู
แต่ผม
เฮ้ยเห็นเราปะเนี่ยขอเติมลิปแป๊บนึง
เดี๋ยวนะ
นี่อยู่เขาไลฟ์อยู่
เอาเมนูนั้น
คุณยูทำไอ้นี่สิโกโก้
โกโก้โกโก้มันโกโก้เมนูเด็กฮะ โกโก้มันเมนูเด็กเด็กน้อยทำอ่ะ
ไม่เด็กนะไม่เด็กนะไม่เด็กนะ ไม่เด็กนะ
เออเราอันนี้เราเก็บก่อน
เอาคุณยูทำอะไร
นะ
คุณยูทำอะไร
เราทำเมนูใหม่ไง
ทำให้แฟนคลับคุณกินดิ นี่คือสรุปเราต้องกินฝีมือคุณยูใช่ไหม
ฮะ
เราต้องกินฝีมือคุณยูใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวเราทำให้เธอกิน
ได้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 
นู้นเดี๋ยวผมจะทำเมนูนี้ให้กินยูกาแฟส่งที่สากัน ไอ้
โอเชค
ไม่ใช่ กินของฝาก
อ๋อจริง
ทำโกโก้อะใครทำอ่ะ
นี่ไงเดี๋ยวฟ้าทำไง
หวานไหมครับ
หวานไหมจ๊ะฮะ
เอาหวานไหมคะ
ไม่หวาน เอาแล้วนะฮะทุกคน ไปตอนนี้ทันไหม ลืมแล้วว่ะ
อืม
เป็นไง
สดได้ อันนี้คือเมนูอะไรเหรอคะ
ไม่รู้ <laughs> จำชื่อไม่ได้ จำชื่อไม่ได้
โรชิป่ะ ใช่โรชิป่ะ
ฮะ ใช่เดี๋ยวให้ชิม
โรสฮิป ยูสุ
สปันใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะเป็นชา
เฮ้ยเอาขอไอ้
เห็นไหมเนี่ยโกโก้เขาเสร็จก่อน
เป็นไงทุกคนทุกคนเอ็นดูท่าเขย่ามาก
นี่เอ็นดูท่าขยับ เอาฝายังเปิดไม่ได้เลยเอา ลงไปแล้วจ้า
ครับสวัสดีครับ
ลงไปแล้วจ้า
รับอะไรดีครับ
สั่งได้นะคะ ไปไหนจ้าคนสวย
ส้มหล่น เมื่อกี้เขาเรียกว่าส้มหล่น
อันไหนอยากกินอะไร
นี่ครับ
มีกาแฟหนูกินกาแฟหรือไม่กินกาแฟ
นี่นะทุกคน
โกโก้ นี่โกโก้อร่อย
อันนี้เขาเรียกว่า
โกโก้อร่อย
ส้มหล่น
โกโก้อร่อย
ลองทานดูครับ
โกโก้เท่าไหร่นะ80โกโก้เท่าไหร่นะ85หรือ95
แม่ครับเสร็จแล้วครับหนึ่งเมนูนะครับเมื่อกี้ จะวางไว้ข้างบน มันดันหล่น เก่งมาก
ได้เพิ่มได้
ฮะ เออคือโกโก้เหรอ มาร้านนานหรือยัง นี่ครับอันนี้เป็นลูกค้านะครับ
ไม่ซื้อแล้วเขาตอบนะ
โอเคครับทุกคน ผมเก่งทุกอย่างใช่ผมเก่งทุกอย่างจริง
อันนี้คือชาค่ะชาโรสฮิป
ฮะ แก้วชิม
ให้น้องชิม เนี่ยเดี๋ยวพี่เอาชิม
เอาชาเบิกเนตรด้วย
อะไรนะ
ชาเบิกเนตร
ชาเบิกเนตร
เออ
คืออะไรอ่ะ
กินแล้วตาสว่าง
กินแล้วตาสว่างเหรอ
พี่ยูเอาอีกอันนึงให้หน่อยได้ไหมแก้วชิมอ่ะ
อันนี้เบิกเนตร
เบิกเนตรคุณยูเหรอ
มีอะไร
มีแต่ฟองคุณยู ทำไมคุณยูทำอย่างนั้น
เฮ้ยลองขอชิมก่อนนะ เราชิมก่อนเองดีไหม เอาเขาชิมแล้วเหรอ
ไม่ทำชิมหรออร่อยไหมไม่รู้ด้วย
พาชิมไหม
คุณยูทำมาแรกค่ะคุณยู
แก้วแรกแก้วแรก
มาเอามาให้น้องชิม เดินมาซื้อเพราะคุณยูปะเนี่ย ใช่ไหมเรารู้นะเดินมาซื้อเพราะคุณยูใช่ไหม เห็นคุณยูไลฟ์ใช่ไหม
วันนี้ไปเป็นเด็กชงกาแฟใช่ครับใช่ครับ อร่อยป่ะครับ
อร่อยไหมมันคือชาโรสฮิป
จริงป่ะ โหชื่นใจ
วันหลังมาซื้อ
<laughs> วันหลังซื้อ
แต่คนอื่นน่ะไม่รู้ทำอร่อยเหมือนคุณยูไหมนะนี่ ให้คุณยูชิมดิ น่ะเห็นไหมถ้าพี่ยูไม่อยู่ก็ไม่มาซื้อแล้ว
อ้าว อันนี้ครับเบิกเนตรอ่ะ อันนี้ชาเบิกเนตร
ให้พี่ยูมาให้พี่ยูไว้เดินไปเซเว่นก่อนเลย
เดี๋ยวดิอันเนี้ย
อะไรเหรอ
อันนี้อร่อย
ซอฟต์พาวเวอร์
เฮ้ยทำไมคุณยูทำอร่อยจังวะ
จริงป่ะ
จริง
โอ้ยมันก็ ตอบยาก มันก็ตอบยากอะเนาะ เอาไม่กินเหรอ
เอาเดี๋ยวกินจ่ายตังค์ก่อน
จ่ายตังก่อนอ๋อโอเค
ได้อ๋อเดี๋ยวคิดให้แป๊บ
เท่าไหร่
มีความสุข รับอะไรดีครับ
นั่งก่อนเลยน้องสั่งแล้ว
สั่งแล้วเหรอสั่งอะไรผมทำ ฮะโกโก้เหรออ๋อ
ดูหน่อยแฟนคลับทั้งหลายเนี่ย
อยากถ่ายรูปได้ครับ
เดี๋ยวก็ไปถ่ายละครแล้ว
ตรงไหนดี เดี๋ยวบอกไปถ่าย
อะไรนะ
รอกาแฟก่อนโอเคครับ
อ๋อเหรอคะ น่านะคะ
วันนี้ลูกค้าเยอะไหมไม่ค่อยครับวันนี้วันหยุดนะครับ
อะไรนะคะ รักเลยเหรอ
ตอนตี 4เอาวันนั้น
อร่อย
ฮะ
โก้สองแก้ว
อ๋อ
ถ่ายข้างนอกเหรอ
ไม่ถอดแมสนะไม่ถอดแมสนะ ขอบคุณค่ะนั่งตามสบายเลยค่ะ เอาโอ้โห เหล่าบรรดาแฟนคลับั
ขอบคุณนะคร บ
นี่ แฟนคลับคุณยูโร
พนักงานเซเว่น เอาไม่กินล่ะเบิกเนตรอ่ะ
ขอบคุณนะคะ
เฮ้ยมันตอนเที่ยงไง
หนูคนก่อนนะลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เพราะว่าโกโก้มันจะไม่เข้ากันนะ
รับอะไรดีครับคุณลูกค้า
ก่อนนะ
มีคนทักมาไอ้สั่งไอเนี่ย
ฮะ ใครสั่ง
เด็ก
เจ้าเหรอ
ให้ฉันกินอะดิ
ให้เธอกิน อ้าว
เดินทางโอนตังมาให้อะเดี๋ยวกินนี่ไปก่อน
อ๋อโอเคอ๋อ มีฝากกันซื้อแล้วกินให้ด้วย
เออว่ะ
เออ
ฝากอุดหนุนคุณยูอ่ะ
ร้านอยู่ไหนอยู่สุขุมวิท40ครับ รับคนชงได้ไหมครับรับได้ครับ
รับอะไรนะ
รับคนชง
อ๋อ โปรโมทร้านดิร้านอยู่ไหนคะ
ฝาอยู่ไหนเขารู้แล้ว
อ๋อ อุ้ยอร่อยว่ะคุณยูชอบ
สูตรคุณฤทธิ์สอนมา จำมา
กูพักรักจำเหรอเราอ่ะ
อันนี้ของใครอ่ะ
ไม่รู้สิ
ขอบคุณของขวัญด้วยนะครับ
เออเห็นคุณยูไลฟ์เดินมาเลยอ่ะ
เดี๋ยวไปกินโกโก้แป๊บหนึ่ง
รู้เลยเดินมา
กินอีกเมนูหนึ่งไหม
ยูแน่นอน